เสร็จก็ตักใส่ถ้วยนะครับ ขอพริกโชว์หน่อยนะครับนั่นแหละ พอละพอละแม่มันจะเยอะไป พอละพอละ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ หลนเต้าเจี้ยวหมูสับ ทำง่ายอร่อยด้วยนะครับ มะเขือครับนี่สดๆเลยไหมจากต้นโดยเชฟหวานเนี่ยนี่ ดูในมือนะโอ้โหโอเค หัวปลีนะฮะ เรียวๆเลยนี่นะครับ นี่นะฮะมันจะได้สวยๆ
เยอะมาก
หอมแดงนะครับ ประมาณครึ่งกีบ ครึ่งลูก เต้าเจี้ยวครับ ใช้สูตรหนึ่งเนี่ยครับ ละเอียดละเอียดเลย นี่ก็ประมาณ สองช้อนโต๊ะ เคล็ดลับอยู่นี่อยู่ที่น้ำมือนี่ครับ คนครับ บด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  ใส่หมูสับครับผม ประมาณสามขีด สามร้อยกรัม นี่ โขลกส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ ทำกินบ่อยแล้วแต่ไม่ได้ถ่ายสักวัน ใส่หมูสับที่เราโขลกนะครับ กับ เต้าเจี้ยว คนให้เข้ากันนะครับยังไม่ต้องเปิดแก๊สนะครับ สูตรใครก็สูตรมัน คน ยึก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  คนให้เข้ากันก่อน กะทินี่ประมาณ ครึ่ง ครึ่งกล่อง น้ำมะขามครับ ประมาณสองสาม สามช้อนโต๊ะ ถึงสี่ คนให้เข้ากันก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเปิดแก๊สล่ะ น้ำตาลปี๊บครับผม ค่อยๆคน โอเค ส่วนผสมเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแต่ไอ้ มะขามไอ้มะขามวะน้ำตาลปี๊บ นิดหน่อย จุดแก๊สครับ แก๊สไฟประมาณไหนครับแม่ ไฟกลาง อ่า รอเดือดนะครับ
ไม่ต้องคนแล้ว รอเดือดอย่างเดียว
รอเดือดอย่างเดียว ซอสปรุงรสนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะ หอมแดงนะครับที่เราซอย พริก ชี้ฟ้าแดงนะครับ กับพริกขี้หนู สีมาแล้ว อืมสีเหมือนแล้วเนี่ยเหมือนที่ตลาดแล้วเนี่ย มาถูกทางแล้ว เสร็จแล้ว สิมเบิง เป็นยังไง อร่อย ยังยัง ต่อไข่ได้เลยครับ ไข่ไก่สดๆ จากฟาร์มหนานอ่อง จัดไปที่สามฟองสังเกตไข่แดงนะครับ อืม มีแดดลงมาตรงกระทะเล็กน้อยโอ้โห ยามเช้าช่างสดใสเหลือเกิน ทำอะไรของมัน นี่ เราก็ใส่ไข่ โคตรคักเลยครับเมื่อกี้เป็นน้ำอยู่เลยนะ เราจะตอกไข่ไปสามฟองแล้วพิง คลัก สิมเบิง ปรุงรสนะครับขาดเค็มไปนิดนึง หวานพอแล้วหวานพอแล้ว หวานพอแล้วเมื่อกี้ขาดเค็มก็เลยเติมน้ำปลาเป็นนิดหนึ่ง โรยกะทิครับ สุดท้ายและท้ายสุด หมดกล่องเลยนะครับ เราใช้กะทิกล่อง ของอร่อยดีนะครับวันนี้สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร หมดกล่องเลย เรียบร้อยแล้วเหรอครับ ง่ายๆเลย เราตักใส่ถ้วยกันเลย เสร็จก็ตักใส่ถ้วยนะครับ ขอพริกโชว์หน่อยนะครับนั่นแหละ พอละพอละแม่มันจะเยอะไป พอละพอละ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ หลนเต้าเจี้ยวหมูสับ ทำง่ายอร่อยด้วยนะครับ หากชอบกดไลค์กดแชร์ได้กดติดตามอย่าลืมสั่นกระดิ่งรอนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากทางร้าน วันนี้ทรายกับแม่ลาไปก่อนสวัสดีครับ